ครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน Discord ของเอ่อ All Star Tower Defense นะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับผมว่าในอัปเดตล่าสุดเนี่ยมีอะไรมาบ้าง อัปเดตแรก เพิ่มเป็นภารกิจของ Hunter x Hunter นะครับผมจะเป็นพวกด่านนะครับผมเพิ่มด่าน Hunter x Hunter นะครับผมเป็นในส่วนของภาค Chimera Ant นะครับผมแล้วก็ unit ใหม่ก็จะมีลูฟี่นะครับผมมีกอนแล้วก็อะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> เพิ่มภารกิจนะครับผมแล้วก็ภารกิจเพิ่มภารกิจนะครับผมเป็นภารกิจต่างๆนะครับผมเพิ่มเข้ามาให้มันขยายใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็โหมด Infinite เนี่ยจะมี Leaderboard ใช่ไหมฮะมันจะ reset ทุกๆเดือนนะครับผมแล้วก็จะให้สำหรับ rank น่าจะยี่สำหรับคนที่ได้ top ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยจะได้ หนึ่งพัน gem นะครับผมได้ หนึ่งพัน gem นะครับผมแล้วก็ใช้โค้ด like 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 ได้ สองร้อย gem นะครับผม โอเคครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะผมขอเริ่มที่ก่อนนะผมเป็น unit สี่ดาวนะครับผมจาก Hunter x Hunter โดยเริ่มแรกเนี่ยก่อนเนี่ยจะเป็น เอ โอ อี เลยนะครับจะเป็นหลังจากที่เราได้มาครั้งแรกจากสุ่มกาชานะครับ damage จะเป็น สามสิบนะครับผมระยะ สิบห้า แล้วก็ความเร็วโจมตี ห้า นะครับผมส่วนเลเวลตันเนี่ยก็จะเป็น damage ห้าสิบสามจุดเจ็ดนะครับผมระยะ สิบห้า นะครับผมแล้วก็ Second Per Attack ห้า นะครับผมอันดับแรกเนี่ยกรเนี่ยจะใช้ท่าปล่อยยิงฉุบค้อนนะครับผมปล่อยยิงฉุบค้อนนะผมเป็นท่าท่าหนึ่งจากในเรื่องนะผมเป็นท่าของกรในเรื่องเลยนะผมโดยที่พออัปเกรดมาเป็นสองขั้นนะผมจะเปลี่ยนเป็นท่าปล่อยยิงฉุบกรรไกรโดยก็เป็น เอ โอ อี เหมือนกันนะแล้วอัปเกรดตันเนี่ยจะเป็น damage หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะผมระยะ ยี่สิบเก้านะผม Second Per Attack ห้านะผมค่าอัปเกรด หนึ่งพันแปดร้อย โดยกรเนี่ยก็เป็นตัวสีดาวที่เหมือนที่ผมมองว่าเหมือนโทกะหรือบูมาอะไรพวกนี้ก็คือเป็นตัวที่สามารถนำมาเล่นได้ไม่ใช่ตัวที่สีดาวที่น่าเกลียดต่อมาฮะผมขอเป็นเบจิต้านะผมเบจิต้าร่างหมาจีนเบจิต้าเนี่ยเป็น unit ห้าดาวนะครับผมโดยเริ่มแรกมันเนี่ยหลังจากเราสุ่มได้เนี่ยเบจิต้าเนี่ยจะมี damage หลักที่ สามสิบห้านะผมระยะ ยี่สิบ Second Per Attack สามนะผมแล้วพอตันเนี่ย damage จะเป็น หกสิบสองจุดหกห้า โดยที่เบจิต้าโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะยังไม่ใช่ เอ โอ อี นะผมโจมตีของเบจิต้าเนี่ยจะเป็น Multiple Ki Ball
Already.
โดยที่ค่าราคามันเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมเริ่มแรกแต่ว่าอัปเกรดต่อไปเนี่ยเป็น สี่ร้อย นะครับผมก็คือเป็นตัวที่เริ่มต้นมาได้โดยพออัปเกรดไปครั้งที่สองนะครับเบจิต้าจะใช้ท่า Final Flash ทำ damage ใส่ศัตรูนะผม แล้วเป็นระยะเป็นแบบ เอ โอ อี โดยที่พออัปเกรดจนตันนะครับ damage จะเป็น สองร้อยหกสิบห้า ระยะระยะ สามสิบสาม Second Burst Attack สี่นะผมค่าอัปเกรด สองพัน ต่อมาฮะ All Might All Might เนี่ยเป็น unit ห้า ดาวนะผมจาก My Hero Academia โดยที่ถ้าเราเพิ่งสุ่มได้เนี่ย เริ่มแรกเนี่ย damage จะเป็น สี่สิบ นะผม ระยะ ยี่สิบห้า Second Burst Attack ห้า นะครับผม โดยที่เวลตันเนี่ย damage จะเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก นะครับ เปิดมาเนี่ย All Might ก็จะโจมตีเป็น เอ โอ อี เลยนะ โดยที่ All Might เนี่ยจะใช้ Carolina Smash นะผม พออัปเกรดเป็นขั้นที่สองเนี่ย All Might จะเปลี่ยนการโจมตีนะครับผม เป็นการต่อยแล้วสร้าง shockwave นะครับ แล้วก็โจมตีเป็น เอ โอ อี พออัปเกรดที่สี่อัปเกรดเวลตันแล้วเนี่ย All Might เนี่ยจะกระโดดไปข้างบนนะฮะ แล้วก็โจมตีทุบแบบทุบพื้นลงมานะครับ เป็น เอ โอ อี เหมือนกันแล้วก็สร้าง shockwave ต่อมาฮะตัวสุดท้ายผมให้เป็นลูฟี่เกียร์สี่นะครับผม ต่อมานะฮะตัวสุดท้ายผมให้เป็นลูฟี่เกียร์สี่นะครับ โดยที่เริ่มแรกเนี่ย damage จะเป็น สี่สิบ ระยะ สามสิบ Second Burst Attack แล้วก็เวลตันเนี่ยจะเป็น damage เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก นะครับ เปิดมาลูฟี่ก็จะเป็นโจมตีแบบ เอ โอ อี เหมือนกันนะฮะ ลูฟี่เนี่ย เงินค่าซื้อเนี่ย หนึ่งพัน เลยนะครับ แต่ว่าพอต่อมาจะเป็น ห้าร้อย เขาคงไม่อยากให้ใช้ใน wave แรกนะครับ เขาก็เลยทำเป็น หนึ่งพัน เพื่อที่จะเป็น wave หลังๆหน่อยนะครับ โดยพออัปเกรดที่สี่นะครับผมอัปเกรดตันเนี่ย ลูฟี่จะใช้ท่าคองออแกนนะฮะ แล้วก็ปล่อยเขาเนี่ย ปล่อยแขนของเขาเนี่ยไปต่อยเหมือนในเหมือนในอนิเมะนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู
ゴムゴムの。
ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวทั้งสี่ตัวที่ผมไม่ได้เป็นคนหานะครับผม โดยที่ผมไม่ได้เป็นคนหานะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ